วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะที่ศจพอ.อำเภอบ้านนาเดิมนะคะได้เริ่มกิจกรรมหนึ่งในการช่วยเหลือครัวเรือนยากจนหลังจากที่ได้รับนโยบายจากทางจังหวัดนะคะให้เริ่มในเรื่องของการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางและครัวเรือนยากจนในอำเภอบ้านนาเดิมซึ่งมีเป้าหมายนะคะชี้เป้ามาตั้ง400ครัวเรือนนะคะมีการแต่งตั้งทีมปฏิบัติการระดับพื้นที่ระดับตำบลนะคะและทีมพี่เลี้ยง ซึ่งท่านนายอำเภอชาญวิทย์ศิรภักดีนะคะท่านได้มีนโยบายในเรื่องของการว่าระเบิดจากข้างในตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้ทีมพี่เลี้ยงเนี่ยเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดกับครัวเรือนที่มีปัญหานะคะในส่วนของทีมปฏิบัติการตำบลนะคะก็มีท่านปลัดผู้ประสานงานตำบลเป็นประธานนะคะแล้วก็มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่านกำนันสำรวจแล้วก็รับรองข้อมูลว่าเป็นครัวเรือนยากจนจริงไหมทำการวิเคราะห์ด้วย4 ทอนะคะแล้วก็มาวิเคราะห์มาช่วยกันวางแผนหาทางออกร่วมกัน
ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นส่วนราชการและสำคัญพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับในตำบล นาใต้ที่ได้มาดูแลช่วยเหลือ พี่น้องของเราที่มีความเดือดร้อนเรื่องรายได้ แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับ
ในวันนี้นะคะถือว่าเป็นการให้ทีมปฏิบัติการตำบลนะคะได้คิกออฟนะคะเพื่อเป็นตัวอย่างว่าถ้าจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากตรงไหนนะคะเขามีปัญหาอะไรจริงๆนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาแบบตัดเสื้อเฉพาะตัวให้ได้นะคะว่าต่อไปเนี่ยเขาจะต้องรอดนะคะต้องอยู่รอดไม่ต้องได้พึ่งพิงใครสามารถพึ่งตนเองได้เราได้มี กิจกรรมบูรณาการจากหน่วยงานทั้งระดับอำเภอนะคะไม่ว่าจะเป็นประมงปศุสัตว์เกษตรอำเภอสาธารณสุขรวมทั้งพัฒนาชุมชนเรานะคะได้ร่วมกันวางแผนแล้วก็มาร่วมปฏิบัติการที่เข้มแข็งและมีศักยภาพนะคะ
วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ได้ดูแลช่วยเหลือ พี่น้องของเราที่มีความเดือดร้อนนอกจากปลูกผักแล้วทางประมงอำเภอก็เอาปลาดุกมาให้นะครับ600ตัวซึ่งเราได้เตรียมการทำที่สถานที่ อนุบาลไว้แล้วแล้วก็เสร็จอนุบาลพอได้ ระยะหนึ่งก็ไปเลี้ยงในบ่อนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน นอกจากนั้นทางปศุสัตว์อำเภอก็ได้เอาไก่พันไข่ 5 ตัวมาให้ทางครอบครัวได้เลี้ยงนะครับได้เลี้ยงเพื่อเอาไก่ไว้กิน เหลือก็ไว้ขายเป็นรายได้เข้ามานะครับ และสุดท้ายที่ข้างหน้าเนี้ย เป็นความอนุเคราะห์ของทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคือองค์การบริหารส่วนตำบลนาใต้ถุงยังชีพ เครื่องใช้ที่นอน ตะกร้าใส่ผ้ากะละมังอะไรต่างๆ สบู่ยาสีฟัน ซึ่งเป็นของใช้ที่จำเป็นในครัวเรือนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือครัวเรือน เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับอำเภอบ้านนาเดิมครับอำเภอบ้านนาเดิมก้าวไกลเดินไปด้วยกันครับผม
ก็ขอบคุณทุกเครือข่ายมาครับที่มาช่วย บ้านผมครับดำเนินงานการโต้แต่เขาทำมาให้เลยครับ ขอบคุณครับ